ภารกิจนวสใหม่ ใช่เลย ตอนที่1เริ่มต้น
สวัสดีครับทุกคน ผมขอแนะนำคุณก้อยให้รู้จักนะครับ คุณก้อยเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรที่บรรจุใหม่ และนี่คุณพงษ์เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรครับ ผมขอฝากให้เป็นพี่เลี้ยง คอยดูแลแนะนำและให้คำปรึกษากับคุณก้อยด้วยนะครับ ผมมีธุระไปต่อ ฝากด้วยนะคุณพงษ์
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
ก้อยควรเริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
อย่างแรกเลย น้องก้อยต้องรู้จักงานต่างๆ ที่รับผิดชอบก่อน น้องก้อยรับผิดชอบตำบลไหน ก็ต้องศึกษาข้อมูลต่างๆ ของตำบลนั้น อย่างเช่น แผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล หรือข้อมูลพื้นฐานของตำบลก่อนก็ได้ครับ หรือจะหาข้อมูลจาก AgriMap Application ระบบแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกบนสมาร์ทโฟน e-learning ของกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะยิ่งดีเลย อย่างที่ 2 การทำงานในพื้นที่ การเข้าไปพบผู้นำชุมชน การจัดเวทีชุมชน หรือการจัดทำแผนชุมชน
ได้เลยค่ะ ก้อยจะทำให้ดีที่สุด ตำบลไกลปืนเที่ยง เกษตรกรปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพหลัก ตอนนี้ประสบปัญหาหนอนหัวดำระบาด ทำให้ต้นมะพร้าวตาย เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนมาก เราจะช่วยพวกเขาแก้ปัญหายังไงดีนะ นอนดีกว่า พี่พงษ์ก้อยอ่านแผนพัฒนาการเกษตรของตำบลไกลปืนเที่ยงแล้วค่ะ แต่ตอนนี้หนอนหัวดำระบาดหนัก ก้อยจะช่วยชาวบ้านอย่างไรได้บ้างคะ
งั้นเอาอย่างนี้ น้องก้อยลองเข้าไปดูพื้นที่จริงดูก่อน และทำความรู้จักกับผู้ใหญ่บ้าน เกษตรกร และผู้นำคนอื่นๆก่อนดีกว่า เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมครับ
สวัสดีค่ะ มาหาผู้ใหญ่มาค่ะ
สวัสดีจ้า ฉันเองแหละผู้ใหญ่มา ขอต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านไกลปืนเที่ยง มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
หนูชื่อก้อยค่ะ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร หนูมาลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรของที่นี่ค่ะ ลุงผู้ใหญ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ
โอ้ดีเลยดีเลย ตอนเนี้ยชาวบ้านเขากำลังเดือดร้อน เรื่องหนอนหัวดำมะพร้าวที่กำลังระบาดอยู่พอดีเลย ยังไงก็ช่วยชาวบ้านด้วยนะจ๊ะ
อ้าย อย่าอยู่เลยเจ้าหนอน
เออ <laughs> ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตร พวกชาวบ้านก็จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันที่นี่ เห็นไหมว่าหนอนน่ะกำลังระบาดหนัก จนชาวบ้านเขาจะโค่นต้นมะพร้าวทิ้งกันหมดอยู่แล้ว
ค่ะลุงผู้ใหญ่ งั้นหนูขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและวางแผนก่อนนะคะ ว่าจะจัดการกับเจ้าหนอนได้อย่างไรบ้าง หนูจะช่วยชาวบ้านให้ได้ค่ะ
เมื่อวานไปลงพื้นที่ที่ตำบลไกลปืนเที่ยงเป็นยังไงบ้าง
ที่นั่นมีหนอนหัวดำระบาด ก้อยเลยหาข้อมูลวิธีกำจัดหนอน เดี๋ยววันนี้ก้อยจะไปบอกชาวบ้านฆ่าหนอนเองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับน้องก้อย การส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนนั้นน่ะต้องมาจากความต้องการที่แท้จริงของชุมชนนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงของชาวบ้านคืออะไร เราควรวางแผนให้ดีก่อนนะ งั้นเราเริ่มจากการทำให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของปัญหาก่อนดีกว่า โดยการประเมินสภาวะชุมชนแบบมีส่วนร่วมนะ ขั้นแรกน้องก้อยต้องปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ให้หาเกษตรกรที่เดือดร้อนเรื่องหนอนหัวดำมะพร้าวมาสัก 2-3 คนก็ได้ โดยเลือกคนให้ความร่วมมือและสนใจจะแก้ปัญหากับเรานะ เพื่อมาเดินสำรวจชุมชนร่วมกัน และประเมินว่ามีการระบาดของหนอนหัวดำจุดใดบ้าง พื้นที่การระบาดมากน้อยแค่ไหน และการระบาดอยู่ในระดับใด เราอาจใช้วิธีการวาดแผนที่ก็ได้นะ ว่าบ้านใครสวนมะพร้าวใครอยู่ตรงไหน ปลูกมะพร้าวกี่ไร่ การระบาดเป็นยังไง ระดับความรุนแรงเราอาจใช้สีทำจุดแทนลงไปในแผนที่ก็ได้นะ และที่สำคัญคือ อย่าลืมถามเกษตรกรนะ ว่าตอนนี้แก้ปัญหายังไงกันไปบ้างแล้ว
บ้านตาสมน่าจะระบาดหนักที่สุดเลยนะเนี่ย
ไม่น่าล่ะ ต้นมะพร้าวบ้านฉันมันทำท่าทางเหมือนมันกำลังจะตายเลย
ถ้าไม่รีบช่วยกันต้นมะพร้าวต้องตายหมดแน่ๆ
พ่นยากันทั้งหมู่บ้านพร้อมกันเลยดีไหม
มันอันตรายนะคะป้าแจ่ม แล้วยาเคมีก็แพงมาก เราน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ค่ะ จากการไปสำรวจชุมชนที่ตำบลไกลปืนเที่ยงมานั้นทำให้ได้รู้สถานการณ์ระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าวทั้งหมู่บ้าน ขั้นตอนต่อไปเราควรทำยังไงดีคะ
ถ้าได้ข้อมูลสถานการณ์หมู่บ้านมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องนำข้อมูลนั้นกลับไปคืนให้ชุมชน เพื่อให้ได้รับรู้สถานการณ์ และเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้ร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขร่วมกันต่อไปยังไงล่ะ
งั้นก็พอดีเลยครับ ลุงผู้ใหญ่กำลังมีการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้านกันอยู่พอดี
งั้นก้อยไปใช้เวทีร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านเลยแล้วกันนะคะ ในเวทีชุมชนวันนี้ เราจะมาคืนข้อมูลสถานการณ์การระบาดหนอนหัวดำมะพร้าว เจอและร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริงของปัญหาคืออะไร
ไอตัวที่มันระบาดอยู่ตอนนี้เรียกว่าหนอนหัวดำเหรอ ฉันเพิ่งเคยได้ยินชื่อมันนะเนี่ย
ฉันก็ได้โค่นต้นมะพร้าวของฉันทิ้งไปตั้งหลายต้นแล้วนะ กลุ้มใจจังเลยอ่ะ ไม่รู้จะเอายังไงต่อดี
มะพร้าวราคาถูกลงมาก ทำอะไรไปก็ได้ไม่คุ้มเสีย ปล่อยให้มันตายไปเลยดีกว่า
ปีนี้แล้งมากเลยนะ ทำให้แมลงมันโตเร็วขึ้นหรือเปล่า
เราต้องช่วยกันหาทางแก้ไขด้วยกันนะคะ โดยกำหนดว่าจะใช้วิธีการอะไร ทำอะไร เท่าไหร่ หาแนวทางการพัฒนาให้ได้ โดยเราสามารถพึ่งตนเอง ไม่หวังรอพึ่งใครกันค่ะ